สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุมโทนค่ะ ตอนนี้นะคะเปิดตัวอยู่บนรถเลย เพราะว่าเพิ่งกลับจากการไปงานแต่งเพื่อนมา ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าขากลับก็ต้องแวะคาเฟ่สักหน่อย แต่ว่าตอนนี้คือยังไม่ได้ทำผมเลยนะ ทำทรงไหนดีอะไว้ว่าจะทำอยู่สามทรง ก็เป็นแบบมัดต่ำ หรือว่าจะแบบแค่ผูกขึ้นไปเฉยๆ โอ้โหรถสั่นหนักมากจ้ะแม่ <laughs> เรียวมากค่ะ แต่ว่า ไม่เอาดีกว่า มัดขึ้นดีกว่า เพราะว่า เสื้อตัวเนี้ยเคยผูกแบบต่ำๆแล้วแล้ววันนี้เราก็จะแบบอีกลุคหนึ่งนะคะ เสื้อซ้ำได้แต่ลุคห้ามซ้ำนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปที่ Mulberry Mellow Cafe นะคะ คือเป็นคาเฟ่สไตล์แบบปิกนิก ก็จะเป็นลานกว้างๆนั่งอยู่ริมแม่น้ำแควน้อย แล้วก็จะแบบมีเขาเรียกอะไรวะ เก้าอี้ผ้าใบ นั่งแบบคล้ายๆปิกนิก เออเดี๋ยวไปดูที่ร้านกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็คือดูมัดผมไปก่อนนะ ก็คือทำเหมือนหวีแต่เหมือนไม่หวีให้มันนุ่มนิดๆเนาะ นี่ อ่ะ หนังยางไปไหนอะ ทุกคนหนังยางหายค่ะอ๋อเจอแล้ว แล้วก็ แบบโบนะคะน้องโบของเรา เสียงอู้อี้หน่อยนะ เพราะว่าไม่ไหวแล้วเป็นภูมิแพ้หนักมาก เข้าป่าเข้าเขาเราเป็นอย่างนี้ตลอดเลย แสดงเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่ร้านเลยนะคะ ร้อนมากนะคะ กาญจนบุรี ตอนนี้กี่องศาคะ สามสิบแปด สามสิบเก้านะคะ ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ภาคตะวันออกคือแบบแค่สามสิบเอ็ดเองอะที่นี่คือซ้อมร้อนเมษายนแล้วจ้าแม่ แต่ว่าเฮ้ยร้านน่ารักมาก เดี๋ยวหันให้ดูแต่แป๊บนึงนะ ยังไม่ถึง พยายามเดินอยู่ ดูดิ เห็นไหม ตอนนี้ก็อยู่ที่โต๊ะแล้วนะคะทุกคน เราเลือกนั่งริมน้ำนะคะ แล้วก็ติดกับต้นไม้ซึ่งบรรยากาศดีมากๆ แล้วก็บนโต๊ะนะคะ เขาจะมีดอกไม้วางไว้ให้ดอกละ โต๊ะละดอก <laughs> ไม่ใช่ดอกละโต๊ะ พูดผิด ซึ่งดอกก็จะไม่ซ้ำ กันแบบเฮ้ยคิวมากทุก
ซึ่งสำหรับโทนสีของชุดที่เราเลือกใส่ในการมาคาเฟ่นี้นะคะ ก็คือขาวครีมและน้ำตาลค่ะ สามสีเนี้ยค่ะ เวลาอยู่กับต้นไม้ใบหญ้าเนี่ย มันจะให้ความรู้สึกละมุนอ่อนโยนอยู่แล้วนะคะ บวกกับว่าบนโต๊ะไม่ว่าจะเก้าอี้หมอนหรือดอกไม้ค่ะ เขาจะเน้นใช้สีแม่สี ซึ่งก็คือน้ำเงินแดงแล้วก็เหลือง ซึ่งมันจะสดมากๆ เราก็เลยไม่อยากไปแย่งซีนเขาก็เลย drop โทนตัวเองลงมานะคะ หรือถ้าท่านผู้ชมอยากจะใส่แบบชุดที่สีจะจัดหน่อยมันก็ได้ค่ะ ก็เลือกในสามสีนี้ก็ได้ค่ะ แต่ก็พยายามอย่าไปนั่งเก้าอี้ที่เป็นตัวเดียวกับสีเสื้อเรานะคะ ไม่งั้นเราจะเป็นส่วนหนึ่งของเก้าอี้กลืนไปเลยไม่เด่นออกมาค่ะ
นี่นะบรรยากาศดี อาหารก็อร่อยมาก แล้วก็ถูกด้วยเนาะ เราสั่งอะไรไปบ้างนะ เราสั่งอาหารคาวไปหนึ่ง เค้กไปสอง พายอีกหนึ่ง แล้วก็น้ำอีกสามนะคะ รวมทั้งหมดประมาณห้าร้อยกว่าบาทเองอะแล้วก็แบบอร่อยจริงๆ เดี๋ยวให้ดู แบบ เกลี้ยง เกลี้ยง และกำลังจะหมด <laughs> กำลังจะหมดนะคะ แอบถ่าย
อาหารของหวานและเครื่องดื่มของคาเฟ่นี้นะคะ ส่วนมากจะทำมาจาก Mulberry หรือลูกหม่อนนั่นเองค่ะ และไม่ว่าเราจะอิ่มท้องสักแค่ไหน ก่อนกลับเราจะพลาดไม่ได้กับเมนู Mulberry Soft Serve ไอศครีมลูกหม่อน ที่หากใครยังจินตนาการไม่ออกว่ารสชาติเป็นยังไง ให้นึกถึงซูกัสสีม่วงได้เลยค่ะ มาในรูปแบบเย็นๆที่เราว่าคลายร้อนได้ดีเหมาะกับอากาศเมืองกาญมากๆค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับ Mulberry Mellow หนึ่งในคาเฟ่ห้ามพลาดเมืองกาญจนบุรี และสำหรับคลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปคุมโทนกันที่ไหนธีมสีอะไร อย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย